ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สิบสาม จังหวัดนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน สิบสาม จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ ภาคใต้ฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน เนื่องจากอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ